สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเปิ้ลจะมาสอน วิธีการใช้แหวนลองชิมนะครับ จะเป็นตัวนี้ หน้าที่ของแหวนลองชิมนะครับ ก็คือ เอาไว้ลองตรงปลอกลดแสง อย่างเวลาเราซื้อปลอกลดแสงมาใหม่อย่างเงี้ย เวลาเราหมุนไป มันจะไม่ตรง เห็นไหมฮะ ก็คือจะเบี้ยว เนี่ยเลยมาเยอะ ถ้าตรงมันก็คือจะประมาณนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้เราก็ต้องใช้แหวนชิม อย่างปลอกลดแสงบางตัวบางรุ่นเนี่ยมันก็จะมีแถมมาให้ ตัวนี้ หรือจะเป็นพวกแหวนดำปกติ อันนั้นก็คือ บีบอัดมันจะง่ายเลยอันนั้น แต่ถ้าเป็นแหวนชิมเนี่ยคือมันจะค่อนข้างจะ ละเอียดกว่า ละเอียดกว่าก็คือเวลาเราตั้งอ่ะมันต้องตั้ง เดี๋ยวเปิ้ลจะค่อยๆสอนละกัน มันอธิบายลำบากอ่ะ อันดับแรกเลยอ่ะก็คือเรา หมุนเข้าไปก่อน ดูว่ามันกินไปขนาดไหน อย่างนี้เลยมาประมาณ ครึ่งหนึ่ง เกือบครึ่งหนึ่ง ก็ลองค่อยๆดูแหวนชิมแต่ละไซส์ ว่าเนี่ยมันแหวนชิมอ่ะมันจะ มีหลายไซส์มีอะไร เราลองใช้ตัวหนาชิ้นหนึ่งก่อน ค่อยๆลองไป ค่อยๆลองไปมันต้องใช้เวลา แต่ถ้าพอ ทำไปเยอะๆ เดี๋ยวพอเข้าใจปุ๊บมันก็จะชินขึ้นว่าเราต้องใช้กี่ชิมอะไรยังไง ใช้หนายังไง เนี่ยก็คือ อันนี้ใส่ไปชิมหนึ่งสีแดงมันจะขยับมานิดเดียวเอง ก็ต้องใส่เพิ่มเข้าไปอีก ไอ้ตัวนี้จะเสีย ตัวชิมจะเสียเวลา ตั้งนิดนึงนะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลา ก็ค่อยๆศึกษาดู ถ้าอย่างเมื่อกี้เราใส่ตัวหนาไป ทีนี้ขาดเยอะ <laughs> เยอะเลยทีนี้มันเลยไปเยอะเลย ใช้ตัวบางลง อย่างโชไฟอ่ะมันในคู่มือมันจะมีเขียนบอกไว้ ว่าสีไหนหนาเท่าไหร่อะไรยังไงอ่ะ แต่ว่าเปิ้ลไม่ชินกับตัวเนี้ย เปิ้ลชอบแบบอย่างนี้แล้วค่อยๆขยับเนี่ย อย่างอันนี้เริ่มน้อยลงละ เนี่ยเริ่มน้อยลงละ อันนี้ก็เดี๋ยวหาตัวบาง อีกตัวหนึ่งเข้าไป ก็น่าจะได้ละ ตัวนี้ นี่ได้แล้ว แต่ว่าอาจจะน้อยไปนิดนึง อย่างอันเนี้ยก็คือเห็นไหมมันจะ เกือบตรง แต่ว่ายังเอียงซ้ายอยู่นิดนึง แต่ถ้าอย่างเนี้ย อย่างของเปิ้ลอ่ะ เปิ้ลจะ ให้มันเหลือประมาณหมุนด้วยมือนะ ให้มันแน่นจนเหลือประมาณสัก 10 องศา หรือ 15 องศาไม่เกิน ก็คือเหลือประมาณนี้ เนี่ยให้เหลือประมาณนี้ พอจังหวะสุดท้ายก็คือเราใช้เครื่องมือ อัดเข้าไป เพื่อที่ว่าให้มันแน่น อันเนี้ยคือ 10 องศานี้คือหมุนด้วยมือคือให้มันแน่นละ เราหมุนด้วยมือต่อไม่ได้ เอาไว้ใช้เครื่องมือแล้วหมุนเพื่อให้มันตรงมาพอดี อันนี้มันยังน้อยไป อันนี้ต้องใช้แหวนชิมลองอีกนิดนึง อันนี้เปิ้ลอธิบายเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ก็คือ อย่างสูตรที่เปิ้ลใช้อยู่ก็คือเนี่ย หมุนลองชิมเรียบร้อยแล้ว จนมันแน่นจนถึงระดับ 10 องศาสุดท้าย หรือ 15 องศาไม่เกิน แล้วจังหวะสุดท้ายก็คือเราใช้เครื่องมือ บิด ให้มันตรงพอดี แล้วมันก็จะแน่น อย่างพวกอย่างโชไฟเนี่ยมันก็จะมีให้น้ำยาล็อกอะไรมา พวกนี้บอกเลยว่าเปิ้ลไม่เคยใช้ เพราะว่า เราแต่งปืนเราถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ คือมันไม่จำเป็นต้องหยอดน้ำยา หรือ ถ้าเราไม่กะเปลี่ยนอะโอเคจะหยอดก็ได้ ก็ไม่ว่ากัน อันนี้คือแล้วแต่ลูกค้าเลย เพราะว่าแต่อย่างของเปิ้ลเปิ้ลไม่เคยใส่ให้ลูกค้า เหมือนกันทั้งปืนเปิ้ลเองแล้วก็ปืนลูกค้าเปิ้ลไม่เคยใส่ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเกิด ยังไงอะมัน เอาไม่ออกอะมันต้องใช้ไฟลนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไง แต่ว่าอันนี้คือไม่เคยใช้เลย โอเค ก็จะประมาณนี้ก็คือเหลือประมาณ 10 องศาสุดท้าย เพื่อที่ว่าเป็นเครื่องมือหมุนอัดเข้าไป แค่นี้ตั้งแต่เปิ้ลทำปืนมาคือของเปิ้ลเองนะก็คือไม่เคยคายไม่เคยอะไร ก็จะบอกลูกค้าเสมอเวลาทำให้ลูกค้า ถ้าคายถ้าอะไรกลับมาได้เลย อะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่เคยมีใครกลับมานะ หรือไปทำกันที่อื่นอะไรก็ไม่รู้อันนี้แล้วแต่ความชอบลูกค้าละกัน โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ก็ชิม นะเราเพราะว่าถ้าเราไปนั่งอย่างเนี้ยคือนั่งไล่หามันจะเสียเวลาอธิบายก็คือไม่อยากให้มันยาวมากคลิป โอเค แต่ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามกันเข้ามาเพิ่มเติมละกัน โอเคนะ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ โอเค สงสัยอะไรก็สอบถามกันมาได้ครับ ขอบคุณครับ